สวัสดีครับผมอยู่ผม Back Doodpeep แคสเกมมิ่งนะครับ วันนี้เราจะไม่ถ่ายเป็นแอป เอ แซด Recorder นะครับผม เพราะว่าแอปนี้นะครับ อัปเดตเป็นถ่ายคลิปได้ตั้งแต่เวอร์ชันที่แล้วนะครับผม มันอัปเดตมาอีกแล้วฮะ เป็นเวอร์ชันใหม่ครับ เปิดแพทเวอร์ชันใหม่เป็น อี พี ที่หกนะครับ อี พี นี้นะฮะ จุ๊บจุ๊บ อันนี้ก็มีว่า เนี่ยแม่งมีหัวใจให้หมาด้วย ไอชิบหาย ผม <laughs> ถือว่าดีนะ ปรากฏว่าปุ๊บเรียกของฉันสถานะเจอกันครั้งแรก อ่าได้ของขวัญอย่างคนอย่างนี้น่ารักดีอะไรอย่างนี้ก็พิมพ์ไปตรงนี้เขียนไป อย่างงู้นอย่างนี้เออเราก็แล้วแต่เราให้ได้อีกอะขึ้นหมดนี่ หัวใจหมดแล้วจะให้อะไรมันบ้า ยกกดไปที่หมาเฉย เนี่ยโน้ตน่ารักน่าใจน่าเอ็นดูน่ารักดีเจ้าแมวน้อย อันนี้ก็จะไม่มีนะฮะนี่ เวอร์ชันใหม่ก็จะ มันจะแปลกตาขึ้นอะนะ อาจจะมองไม่เห็น เงินของผมนะครับ <laughs> ต้องตกแต่งบ้านนะฮะเขาจะมีไอ้หน้าไอ้นี่ให้อีก ก็ได้เดินเข้าบ้านไม่ได้ครับ เราตั้งไปแล้วตั้งให้มันรกเฉยๆ มันรกเยอะขนาดนี้แล้ว พอแล้ว เอาเท่านี้พอเนาะเรา ไม่มีละอันแล้ว เราแค่แค่นี้พอนะครับสำหรับวันนี้เปิดไว้แค่นี้แค่นี้แหละเนี่ยเวอร์ชันใหม่ก็แค่นี้แหละ มันก็ดีนิดหน่อยเนี่ยมันก็ดีเงาอย่างนี้เนี่ยแค่นี้มันก็เหมือนปกติแหละครับแต่ ออกจากบ้านได้ปะ นี่ออกจากบ้านได้ด้วยเราอัดได้อยู่เฟี้ยวว่ะ นี่ไป นี่ แปลกตาขึ้น นี่ ก็จะมีเพื่อนตรงนี้ กดไปได้เลยเพื่อน เพื่อนมันอยู่ข้างบน เออนี่ก็จะเป็นอย่างงี้เห็นปะ เพื่อนมันจะมีแนะนำข้างบนนะ บนขวามือซ้ายสุดซ้ายสุด บน มุมขวามือสุดนะฮะ โอเคถ่ายสามนาทีพอนี่ไม่อยากพูดเยอะ ก็เมื่อวานที่ไฟเราดับนะ <laughs> ใครเป็นกำลังใจให้ก็เป็นกำลังใจให้หน่อยก็แล้วกันนะ กะจะถ่ายแค่หนึ่งนาทีสองนาทีไม่จะปาไปสามนาทีแล้วอ่ะนะ จะอ่านนะอ่านนะทำไมดูที่ วี ไอ พี นะฮะดู วี ไอ พี นะฮะมันจะเป็นเหรียญนะครับไม่ใช่เป็นมงกุฎแล้วครับแม่ ดูรางวัล วี ไอ พี ครับนี่ฮะ เนาะเป็นเหรียญครับไอ้หอย ก็จะมี ยามสะสมดาวทุกครั้งที่ได้ก็ได้สิทธิประโยชน์ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชม ก็เหมือนเดิม มันแตกต่างไปอย่างหนึ่งนะครับ พอเวลาเราทำ quest เนี่ยปั๊บ มันก็จะมีขึ้นเราไปดูกัน มันดีนิดหนึ่งฮะ มันไม่มี stop อะ เราก็ถ่ายให้มันครบห้านาทีเลยก็แล้วกันนะครับ แม่จะพูดนิดเดียวมันปาไปยาว <laughs> อ่ะสุดเรามาบ้าน neighbor เลยนะ อ่านไม่ทัน คนไหนวะ เฮ้ย เป็นผี ชิคเก้น เกนตะ we never meet ไม่ มึงไม่ never meet กับใครเลยเหรอ เนี่ยฮะ เวลาเรากดอย่างนี้นะ ทำความสะอาดบ้านให้เขาเลยโนม นั่ง มึงจะนั่งทำไม ไปนั่งที่อื่น นั่งตรงนี้ไหม กินข้าวพ่อนะลูก เดินไม่ได้อ่ะ แม่งเอาอะไรมาเต็มเลยวะเนี่ย เนี่ย เดินมาไม่ได้ จะทำ quest มึงบังบ้านหมดอะไปละรีบนะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหมดก่อนเร็ว ห้านาทีเอง เหลือสามสิบวิเร็ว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  มามามา เนี่ย เราก็ add ไว้ก่อนเลย เราเป็นนัก add นี่ พอเรานั่ง รีบนั่ง แล้วป่ะ เดี๋ยวพอเรากดนี้นะ สิบวิเท่านั้น บายบาย สิบวิละ นี่ขึ้นอย่างงี้ มันจะดีแค่นี้ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ